เรามาดูความนุ่มกันค่ะ นี่นุ่มมากๆเลยนะคะ นุ่มๆนะคะ ดูเนื้อด้านในกัน แล้วก็ ฟูๆค่ะ สูตรนี้นะคะ คล้ายๆ butter kuchen นะคะ แต่ว่าจะเบากว่านะคะ นี่แล้วก็ฉ่ำเนยด้านในด้วยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะเพิ่งใส่น้ำนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะ ไข่ไก่นะคะ เราจะตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ทาหน้าขนมก่อนอบนะคะ และใช้ไข่แดงอย่างเดียวนะคะหนึ่งฟอง ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันและเกลือกับน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์หนึ่งช้อนชาค่ะเปิ้ลใช้ instant นะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลไม่ทุบนะคะ ใครใช้ยีสต์ธรรมดา ตอนนี้นะคะ คนให้ยีสต์ละลายแล้วดูว่ามีฟองไหมหรือเปล่านะคะ ว่ายีสต์ทำงานไหม ใครใช้ยีสต์ธรรมดารอยีสต์ทำงานเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่ะแป้งทำขนมปังค่ะ คนให้เข้ากันจนหมดผงแป้งค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ ถ้านวดมือนะคะ ใช้น้ำมันหรือเนยลูบมือเล็กๆแล้วนวดนะคะกันติดนะคะ แต่แป้งแฉะค่ะสูตรนี้ใช้วิธีฟาดนะคะ นวดเครื่องก็นวดได้เลยค่ะ นวดจนขึ้นฟิล์ม เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เนยนะคะใส่เนยอุณหภูมิห้องนะคะ ใครนวดเครื่องใช้เนยเย็นก็ได้นะคะ หลังจากใส่เนยนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นนะคะ ถ้าใครนวดมือไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องเติมแป้งเพิ่มนะคะ ให้นวดจนเนยเข้าไปในแป้งค่ะนะคะ ใครนวดมือไม่ต้องตกใจนะคะ จะแฉะมากกว่าเดิมนะคะ หลังใส่เนย สูตรนี้เนยเยอะนะคะ เพราะเป็น brioche นะคะ กดเนยเข้าไปในแป้งนะคะ ใช้เวลานวดด้วยไม้พายหรือมือนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ จนทุกอย่างเนียนเข้ากันดีและเนยซึมเข้าไปดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสูตรนี้แป้งแฉะนะคะแฉะนะคะนี่ นวดจนเขาล่อนออกจากโถแล้วนะคะนี่นะคะ นะแล้วก็กลูเตนอะไรก็ขึ้นดีแล้ว นะคะเปิ้ลคนไปประมาณสิบเจ็ดนาทีได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งเลยนะคะเปิ้ลใช้น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะทา ก้นอ่างนะคะแล้วก็ทาที่โด กันติดนะคะ นะคะเนี่ยนะคะโดที่ดีเขาจะไม่ขาดหลุดออกจากกันนะคะเนี่ยมันยกมาสั่นๆเขาก็ไม่ขาดเป็นสองท่อนนะคะ นะ จะดูฟิล์มไหม ของเปิ้ลได้ฟิล์มประมาณนี้นะคะนะ นะโอเค รวบให้เนียนเนี่ยแป้งเขาเหลวนะคะ แฉะแต่ไม่ติดมือไม่ค่อยติดมือนะคะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะสูตรนี้แป้งขึ้นช้าเล็กน้อยนะคะเพราะว่าหนักนมหนักเนยหนักไข่นะคะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลา สี่สิบถึงเก้าสิบ นาทีขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านค่ะ มันพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะอย่างที่บอกนะคะแป้งสูตรนี้ขึ้นช้านะคะเพราะเขาหนักนมเนยไข่ ย้ำนะคะว่าขึ้นช้าเดี๋ยวเราจะเอาออกมาแบ่งก้อนนี่นะคะโอ้ เต้นก็ขึ้นเนี่ยเป็นใยสวยเชียว นะคะ น้ำเป็นฟองอากงอากาศ เรียบร้อยเดี๋ยวเอาออกมา ขึ้นรูปกันค่ะชั่งน้ำหนัก ถ้าแป้งติดมือให้เอามือลูบน้ำมันนะคะไล่ลงค่ะ มันแบ่งคร่าวๆนะคะก้อนละประมาณ แปดสิบสองถึงแปดสิบสาม กรัมนะคะหกก้อน ไล่ลมนะคะ แป้งแฉะนุ่มแต่ไม่ติดมือนะคะ ครึ่งกลมหน้าพักเอาไว้ ไล่ลมให้ดีนะคะ คลุมผ้าค่ะ พักเอาไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้กลูเตนคลายตัวค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ หยิบออกมาทีละก้อนนะคะ หยิบมาขึ้นรูปทีละก้อนนะคะ กดไล่ลมนะคะ แล้วรีดเล็กน้อยค่ะ ไม่รีดบางนะคะ ก้อนเขาจะหนาๆนะคะ รีดก้อนประมาณเท่านี้นะ ก้อนประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ ประมาณ สิบกว่าเซน ถ้ามีฟองอากาศก็เจาะออกนะคะ วางเรียงบนถาดอบแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อรีดแป้งเสร็จแล้วนะคะ พักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ นะคะ แป้งจะขึ้นช้านะคะ ย้ำอีกทีว่าแป้งจะขึ้นช้านะคะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ วอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าขนมกันนะคะ ใช้ด้ามช้อนหรือนิ้วนะคะ จุ่มแป้งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วจิ้มลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ไข่ที่เราเหลือเอาไว้ครึ่งฟองนะคะ มาทาด้านบนบางๆค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ เราใช้เนยก้อนเล็กๆค่ะ เสียบลงไปตามรูค่ะ ที่เราเจาะเอาไว้นะคะ เมื่อเราเสียบเนยเสร็จแล้วนะคะ โรยด้วยน้ำตาลทรายด้านบนค่ะ โรยให้ทั่วๆนะคะ เมื่อโรยน้ำตาลทรายเสร็จแล้วนะคะ นำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยว รอให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ฉ่ำเนยมากๆนะคะ ใครชอบนมเนยนะคะ จัดได้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ